สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมาพบกับน้องเนเน่ ตื่นโดนแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันอาบน้ำให้ บ่ทันอาบน้ำให้กินข้าวแล้วจั่งสิอาบน้ำให้ กะ ตอนนี้ก็กินอาหาร กินข้าวผสมไข่ผสมปลาพี่น้อง โอ้ยุงคือหลายแท้ นี่ดอก กินข้าวเม็ดกะเฮ็ดให้มันเละๆน้อยๆผสมปลาผสมไข่เริ่มให้เพิ่นหัดกิน แล้วก็ใส่ซอส ใส่ซอสมหาหิงนิดจักหน่อยเพื่อท้องอืดท้องเฟ้อนะ ผสมไปเลย จั่งบ่ได้ทา พ่อแม่ ให้แม่ ผสมกับข้าวไปเลยบ่ <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้อง
ผมไปเลยเยาะไปเลย
<laughs> ตายเบียร์เด้เนาะนี่ อย่าไปหาเฮ็ดเด้ เว้าเล่นเด้พี่น้อง เอาไว้ทาท้องให้เพิ่นเวลาอาบน้ำเสร็จก็ ขนาดใหญ่แล้วก็ต้องทาพี่น้องกันท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็เบบี้ดอน ไกวอเตอร์ ก็ให้เพิ่นผสมนมให้เพิ่นดูด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ผู้ใดโทรมาที่รัก
ป้า
ป้าใด ฮะรับโทรศัพท์ก่อน
จ้าเดี๋ยวพี่จะต้องโทรไปถามเขาว่าเขาเปิดบ่ เรียกเป็ด
ไปพี่น้องไปก่อนครับผมให้เนเน่กินข้าวเนาะ สวัสดีครับ